สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พ่อพลมาพา ดูช่าง จะติด ไอ้ อะไรนะเทปล่า หน้ารถ ว่าติดยังไงนะครับ มาดู พอดีแกเป็นช่างเจ้าของรถ โตโยต้า VIP ที่มาติดเครื่องเสียงกำลังทำอยู่ <laughs> เสีย มาจากนนทบุรีติดต่อแกได้ ก่อนติดฉีดน้ำยาก่อนนะครับน้ำซันไลหรือผงซักฟอกก็ได้ ฮะ นี่ครับ วัดก่อนนะครับเอาน้ำยาฉีดใต้กระโปรงก่อนนะครับน้ำซันไลก็ได้ครับฉีดใต้กระโปรง นี่ฉีดใต้กระโปรงแล้วก็ ไล่ๆก่อน ได้ นี่นะครับ อันนี้เป็นเห็นเขาบอกว่าเทปล่า 6D นะครับนี่มาติดนะครับเราฉีดก่อนนะครับ ฉีดแล้วก็ ติดครับ แล้วก็วางก่อนนะครับอย่าเพิ่งแกะ อย่าเพิ่งแกะตัวพื้นข้างล่างนะครับเดี๋ยวแกจะทำให้ดูครับ เอาเนี่ยเอาเทปกาวติดก่อนนะครับไล่หัวไว้ก่อน นี่ครับว่าตรงไหนให้มันพอดีกับ นี่ก่อนนะครับ นี่ครับ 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 เทปล่า ฝากระโปรงครับ หลังคาแกก็ติดแล้วนะให้แกติดให้นะครับหลังคาสวยเลย แต่หลังคาเป็น 3D ครับตัวนี้เป็น 6D นี่ครับ หลังจากวัดพื้นที่เราเทียบแล้วนะครับเราก็มารีดนะครับนี่แกรีดให้ดู รีดเพื่อว่าจะตัดออกเลยนะครับ ตัดออก แผ่นนี้กว้าง 200 นะครับ ก็คือ 2 เมตรนะครับ ยาว 2 เมตรแต่ว่ากว้าง 152 ครับ กว้าง1.50 เมตร ตัวนี้นะครับ นี่ครับ อ๋อจิกหัว นี่แกจิกหัวไว้นะครับนี่ แกจะจิกหัวลงไว้ก่อนนะครับเพื่อวัดว่าจากตรงนี้แล้วเอาคัตเตอร์ตัด นี่ครับ นี่ครับหลังจากนั้นก็เอาคัตเตอร์ตัด เราวัดพื้นที่ก่อนนะครับ เอาน้ำฉีดฝากระโปรงก่อนน้ำซันไลต์นี่ครับฉีดก่อนไล่ก่อนเลย น้ำผงซักฟอกก็ได้นะครับผงซักฟอกก็ได้ซันไลต์ก็ได้ แล้วแต่ว่าจะ เอาตัวไหน นี่ครับ ค่อยๆตัดนะครับ ค่อยๆไล่ <laughs> โอเค นี่ครับ หลังจากนั้นก็ เก็บไว้เอาไปติด ที่ไหนก็ได้ครับทีนี้ <laughs> ที่เหลือ ถ้าฝาหน้ากระโปรงก็ถ้ากว้างก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าสั่งซื้อก็เอาซื้อแผ่นใหญ่นะครับเป็น200 150 คูณ 200นะครับ ความยาวตัวนี้ผมสั่งมาก็อยู่ประมาณ สัก700กว่าบาทนะครับรวมค่าส่งก็700กว่าบาทถึง800นี่แหละประมาณนั้นนะครับ เป็น 6D นะครับแต่เดี๋ยวนี้มีถึง 7D แล้วเขาบอก นี่ครับ ไม่ใช่ทำให้ดูนะครับนี่ แต่ก่อนอื่นนั้นต้องฉีดน้ำฝากระโปรงก่อนนะครับ ฉีดน้ำฝากระโปรงไปก่อนนี่แล้วก็พับขึ้น ตัวไหนครับ นี่ครับ ฉีดเรื่อยๆนะครับฉีดให้เปียก พอมันแห้งก็ต้องฉีดใหม่ครับ อย่าเพิ่งไปแกะสติกเกอร์นะครับไล่ฉีดก่อน เดี๋ยวผมพับให้
ไม่ยอมขึ้น
นี่ครับ พับขึ้น ไล่ฉีดอีกรอบ เดี๋ยวผมเสียบตรงนี้ นี่นะครับฉีดให้เปียกเลยนะครับ มันจะง่ายหรือใคร เห็นเขาบอกว่าติดแห้งก็ได้นะครับแต่นี่น้ำจะง่ายที่สุดนะครับ เผื่อว่าการผิดพลาดนะครับ นี่หลังจากนั้นแกก็ลอกนะครับ ลอกแผ่นพื้นออกนะครับ นี่ครับ เขาบอกว่าถ้าติดแล้วก็อยู่ประมาณได้สัก 2-3 ปีนะครับ จะถึงหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่เห็นเขาบอกไว้เขาเคลมไว้ นี่ครับ นี่ครับหลังจากนั้นก็ฉีดพื้นกาวนี่อีกนะครับ หลังจากฉีดฝากระโปรงแล้วก็ฉีดกาวนี่อีกนะครับ ฉีดใต้แผ่นนี่อีก เพื่อจะให้มันลื่นนะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูว่าเกียร์จะทำยังไงต่อ เป็นพิธีการนะครับนี่ครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ลืมเปิดกล้อง <laughs> โอ้ นี่ครับไล่ฉีดนะครับตัวนี้ดึงออกมาแล้วก็ฉีดนะครับนี่ฉีดไปเลย ฉีดจน ฉ่ำเลยนะครับนี่เอาให้เปียกเลยครับน้ำยาซันไลท์นี่นะครับ เนี่ยตรงนี้ก็ต้องฉีดด้วยค่อยๆลอกนะครับดึงออกมานี่ครับ นี่ครับ เรา กดตรงนี้ลงก่อนนะครับให้มันเป็นดึงกันนะครับเป็นนั่น นี่ครับ นี่ ได้อยู่นะได้อยู่ประมาณนี้นะ นี่ครับหลังจากนั้นก็รีดนะครับ นี่ครับ
รถใครก็เกะกะ
เป็นลงบ่อซะหมดเลย
เอางั้นเลยใช่ไหม
เห็นคันนั้นลงเข็นรถไฟพลดีกว่าบอก <laughs> อย่าให้ไปทำ นี่ครับหลังจากนั้นก็รีดนะครับใช้แผ่นพลาสติกนะครับแผ่นพลาสติกรีดนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ตรงไหนมันย่นตรงไหนอะไรค่อยเอา ไดร์เป่าผมนะครับหรือว่าเครื่องเป่าลมร้อนมาไล่อีกทีนึงนะครับ ตรงไหนเป็นฟองอากาศตรงไหนก็ขูดนะครับขูดเลย ไล่ลงไปสุดข้างหน้านะครับ ตรงด้านล่างฝากระโปรงก็ต้องล้างออกด้วยนะครับเช็ดออกด้วยเผื่อว่ามันมี ฝุ่นมีอะไรนะครับ นี่ครับ ตรงไหนมันไม่นั่นเราก็ตลบขึ้นได้นะครับ
ปัญหาตรงไอ้นี่หมดนี่แหละ
กาวน้ำยา
น้ำยาหมด โอ้รอบที่แล้วบอกไอ้ฟ็อกซี่ แบบ รีดผ้านะฟิตๆอย่างนี้นะยังอันนี้อยู่
นี่ค ฉีดให้เปียกเลย ไล่ไปทีละนิดละนิดนะครับ ถ้าเราฉีดน้ำยาแล้วเราสามารถดึงขึ้นแล้วก็ติดลงใหม่ได้นะครับ
แห้งมันไอ้นี่มันน้ำยา
ถ้ามันแห้งถ้าน้ำยามันแห้งมันก็จะ
มันแห้งเร็วไอ้เนี่ยมันต้องเป็นฟ็อกซี่อีกอย่าง
จะเป็นหัวติดหัวเม็ดใหญ่
ใช่ โอ้เราไปแล้วติดหลังคาโอ้โห ร้อนก็ร้อนวางปุ๊บแห้งปั๊บ
กลางแดด
วางปุ๊บแห้งปั๊บเลย
ดีนะ ได้ขนาดนั้นเลยสวยมาก <laughs> ยังสวย นี่ครับ รีดขึ้นไปจบข้างบนก็ได้นะครับรีดลงก็ได้นี่ครับ มันก็จะเรียบนะครับตรงไหนที่เป็นฟองอากาศ นี่ ครับ นี่ครับ ไล่รีดไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไหนมีนั่นมี ย่นเป็นไรเราค่อยเอาลมร้อนเป่าทีนึง พ่อพลเขาพูดตามช่างที่เกียร์ทำนะ นี่ รีดไปเรื่อยๆ ลองดูนะครับเผื่อใครอยากติดรถตัวเอง ช่างมาทำเป็นแนวทางให้นะครับให้แกทำเป็นแนวทางให้แกเคยติด ไล่ไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็เรียบนะครับ รุ่นนี้มันจะมีพลาสติกด้านบนนะครับเวลาเราติดแล้วเราสามารถดึงพลาสติกออกเลยนะครับ เจ็บ จะให้ดีต้องใช้ขวดที่ว่าเป็นหัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ อย่าบอกว่าขวดพ็อกซี่ใช่ไหม
ใช่
ใช้ขวดพ็อกซี่จะดีกว่าอย่าบอก น้ำมันจะได้นั่น ช่ำๆนะครับดึงขึ้นมาเพื่อว่าจะให้ตรงนี้มันลงนะครับ ครับมันแห้งครับน้ำแห้ง หลังจากนั้นก็ไล่ครับ นี่ครับมันก็จะเรียบ ตรงนี้ไม่ต้องไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นรอยพลาสติกข้างบนเฉยๆนะครับ มันไม่เกี่ยวกันกับ นั่นข้างล่างนะครับนี่ครับมันจะเป็นรอยก็เดี๋ยวมัน ออกเลยนะครับเดี๋ยวออกเลย จะซื้อขวดฟ็อกซี่วะ <laughs> ครับรีดไปเรื่อยๆ รีดซ้ายรีดขวา นี่ครับ เดี๋ยวฝั่งนี้เดี๋ยวบอกว่าถ่ายจากข้างหลังช่าง <laughs> เห็นอีกลายหนึ่งเขาใส่ลายใหญ่ๆนะมีเป็นลายใหญ่ๆเขาบอกว่ามันเป็นถามเขาวันนั้นเขาบอกว่ามันเป็น ที่สำคัญก็คือฉีดน้ำบ่อยๆเลยนะครับฉีดน้ำยาบ่อยๆให้มันเปียกตลอด เวลาเรารีดมันก็จะได้รีดง่ายอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้เป็น 6D มันจะมีสติกเกอร์เคลือบนะครับนี่มีถุงพลาสติกเคลือบชั้นหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็น 3D มันจะไม่มี ตัวข้างบนหลังคาเป็น 3D จะไม่มีไอ้นั่นนะครับจะไม่มีพลาสติกเคลือบด้านบนนะครับก็คือติดเลยนะครับก็คือเป็นเนื้อเดียวเลย แต่ตรงนี้จะมี2นั่นนะครับจะมีพลาสติกครอบข้างบนด้วย เวลาติดแล้วเราก็ดึงออกเลยนะครับลอกออกเลย นี่ครับ นี่คือผู้ชำนาญการ <laughs> นี่คือผู้ชำนาญการ นายช่างใหญ่ นี่นะครับ เกลียวน้ำยาลูบอีกทีนึงนะครับนี่น้ำแฟบลูบข้างบนหลังคาทีนึงตรงเหลี่ยมอย่างนี้เดี๋ยวเขามาจัดนะครับเนี่ย รีด จัดเพื่อว่าให้มันลงมุมนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ขูดได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นพลาสติกหุ้มอยู่อีกชั้นหนึ่งนะครับ ที่แรกๆที่แกทำก็คือ ปักหมุดตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ครับตรง หัวฝากระโปรงนะครับ หรือก็แกะ ปุ่มฉีดน้ำฝนออกก่อนนะครับถ้ารถคันไหนที่ว่ามีปุ่มแกะน้ำฝนติดฉีดน้ำฝนนะครับแกะออกก่อนนะครับ รีดไปเต็มๆก่อนแล้วค่อยมาเจาะใส่ ปุ่มฉีดน้ำฝนทีหลังฉีดปัดกระจกทีหลังนะครับ นี่ครับไล่เลย มันจะได้เป็นมุมอย่างนี้นะครับเป็นเหลี่ยม เอาน้ำยาใส่ข้างบนเพื่อจะลื่นนะครับเพื่อให้มันรีดลื่นอะไรประมาณนั้นนะ ได้ร้อน
เอาไดร้อนเนี่ย
เดี๋ยวเรา
สายถึงปะ
ถึงเดี๋ยวผมดึงมาหลังจากนั้นก็ไล่เก็บมุมนะครับ เก็บตามขอบตามมุม จะยากหน่อยก็ต้องตรงเก็บมุมนะครับเวลาเก็บมุมลงนี่จะยากหน่อยแต่ก็ค่อยๆใจเย็นๆ
เกียร์ออกหมด
นะครับไล่กรีด หรือจะให้ดีถ้าเป็นพวก6D นะครับมีถุงพลาสติกนี้ก็เอาถุงพลาสติกออกก่อนก็ได้นะครับดึงออกแล้วก็รีดนะครับเพราะว่าถ้ารีดทับพลาสติกเนี่ยมันจะแข็งนะครับเห็นช่างบอกว่ามันจะแข็ง แต่ถ้าเรารีดอย่างเงี้ยเราลอกพลาสติกขึ้นแล้วก็ ขูดอย่างเงี้ยมันจะนิ่มกว่านะครับก็คือมันจะลงง่ายกว่า ก็แล้วแต่ตามความถนัดนะครับ
มันยาอะไรหรอ
อาจจะรีดทับเลยก็ได้แต่ว่าเวลานั้นเราก็ต้องดึงออกอยู่ดีครับพลาสติกเนี่ยต้องเวลาเสร็จแล้วก็ต้องดึงออก หรือจะดึงออกแล้วรีดก็ได้นะครับ
ที่หน้าบ้านเราแปลงนู่นเลย
นี่เก็บตามขอบ ตามมุม แต่ยากหน่อยก็ต้องกลับตรงมุมนะครับเวลามุมเนี่ยมันจะยากหน่อย
เอาคัดออกไปก่อน ทำนี่แห้ง
นี่ครับถ้าไม่มีพลาสติกคลุมด้านบนเวลาเรารีดมันก็จะง่ายกว่านะครับเนี่ย ค่อยๆทำใจเย็นๆนะครับ นี่ครับหลังจากนั้นก็พับนะครับนี่ครับ พับเข้าไปเก็บข้างล่างนะครับเนี่ยต้องเช็ด ตรงนี้ออกด้วยนะครับนี่ครับพับเก็บ ตรงมุมข้างล่างเลยครับ นี่ครับ พับเก็บหัวนะครับ ปาดมุม นี่ครับเก็บมุม เหมือนกับหุ้มหนังเลย เนี่ยครับกำลังไล่ฟองอากาศนะครับตรงไหนที่มันเป็น ฟองอากาศพวกนี้ครับก็เอา ลมร้อนนะครับเป่านะครับแล้วก็รีดนะครับเพื่อที่จะให้มัน ลงนะครับ นะครับ ไล่รีดเก็บนะครับใช้ลมร้อนนะครับเป่า ไล่นะครับ ให้มันยืดออกนะครับ นี่ครับ นี่ครับจะวิ่งเลยครับ เจอลมร้อนก็จะวิ่ง นะครับหลังจากติดแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ติดสติ๊กเกอร์เคฟล่านะครับหลังคาก็ติดแล้วนี่ก็ติดแล้วครับโอเค ประมาณนี้